ข้อนี้นะคะเป็นโจทย์เกี่ยวกับการหาพื้นที่ส่วนที่แรงเงา เพราะฉะนั้นจากในรูปนะคะ เราจะเห็นว่ามีรูปเรขาคณิตอยู่2รูป รูปแรกก็คือรูปสี่เหลี่ยม และรูปที่2ก็คือรูปวงกลม ถูกไหม เพราะฉะนั้นเมื่อโจทย์พูดถึงในเรื่องของพื้นที่ แสดงว่าเด็กๆก็จะต้องรู้ก่อนว่าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมหาได้โดยการใช้สูตร กว้างคูณยาว ส่วนพื้นที่ของวงกลมก็คือ พาย r ยกกำลังสองนะคะ โดยที่เด็กๆอย่าลืมว่า ค่าพายมีได้2ค่าก็คือ เขียนเป็นเศษส่วนคือ 22 ส่วน 7 หรือถ้าเขียนเป็นทศนิยมก็จะมีค่าประมาณ 3.14 ส่วน r กำลังสองมันมีความหมายว่าเอารัศมีคูณรัศมี2ครั้งนะคะ หรือ2ตัวนั่นเอง เด็กๆดูนะพอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บ ถ้าเราต้องการพื้นที่ที่แรงเงาสีดำ น้องๆจะเห็นว่าวงกลมเนี่ย มันเป็นส่วนที่อยู่ในรูปสี่เหลี่ยม แล้วมันถูกตัดโบออกไป เพราะว่าตรงบริเวณวงกลมเนี่ย มันเป็นสีขาว ก็คือส่วนที่เขาตัดออก ด้วยความที่มันตัดออกแสดงว่าไม่เอา เราจะหาพื้นที่สีดำได้ก็คือต้องเอาพื้นที่สี่เหลี่ยม ลบออกด้วยพื้นที่วงกลมนะคะ ทีนี้พอเราเข้าใจแบบนี้ปุ๊บ เรามาเขียนเลยว่า พื้นที่สี่เหลี่ยมกว้างคูณยาว ความกว้างของพื้นที่สี่เหลี่ยมกว้างเท่าไหร่ ตรงนี้โจทย์บอกหรือเปล่าคะว่ากว้างเท่าไหร่ ไม่ได้บอก แต่เราจะสังเกตเห็นจากว่าในรูปวงกลมรัศมียาว 21 ถ้าพี่ลากจากจุดศูนย์กลางไปทางฝั่งนี้ มันก็คือรัศมีอีกก็จะยาว 21 รวมเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางคือยาว 42 เซน เกิดจาก 21 บวก 21 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเส้นผ่านศูนย์กลางก็จะมีความยาวเท่ากับด้านกว้างของรูปสี่เหลี่ยม แสดงว่าด้านนี้ก็ยาว 42 พี่ก็เลยเขียนว่าตรงนี้คือ 42 ส่วนด้านยาวล่ะ คือบริเวณนี้โจทย์ก็ไม่ได้บอกอีก แต่ถ้าพี่ลากจากจุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบวง จากจุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบวง มันคือเส้นผ่านศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นมันก็เกิดจาก 21 บวก 21 เป็น 42 ด้านนี้ก็ยาว 42 เซนเหมือนกัน พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสจึงเกิดจาก 42 คูณ 42 พี่จุ้ยรู้ได้ยังไงว่าอันนี้คือจัตุรัส อ้าว ก็กว้างยาว 42 ด้านยาวก็ยาว 42 มันยาวเท่ากัน แสดงว่ามันคือจัตุรัส ลบออกด้วย พื้นที่วงกลม ก็คือพายคูณ r ยกกำลังสอง r ตัวนี้ก็คือรัศมียาว 21 พี่ก็เขียนได้เลยมันคือ 21 คูณ 21 แต่ค่าพายเราจะเลือกใช้เป็นใครดีล่ะ ค่าพายน้องๆสังเกตนะคะ ถ้ารัศมีของเรายาว 21 เราดูก่อนว่าเลข 7 สามารถหาร 21 ได้ไหม หารได้เราจึงเลือกใช้ค่าพายเป็นเศษ 22 ส่วน 7 เพื่อที่จะได้ทำการตัดทอนได้ บรรทัดต่อมา 42 คูณ 42 ได้เป็น 1,764 ลบออกจาก 7 1 7 7 3 21 เราก็จะได้เป็น 22 คูณ 3 เป็น 66 คูณด้วย 21 ได้เป็น 1,386 ลบกันออกมาได้เป็น 378 โจทย์ถามถึงพื้นที่หน่วยต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าตารางเสมอ ตารางอะไร ตรงนี้เป็นเซนติเมตร ก็ต้องบอกว่ามันคือ ตารางเซนติเมตรนั่นเอง